ครับสำหรับพี่ๆที่เอ่อยืนดูอยู่ด้านด้านข้าง หรือแม้กระทั่งพี่ๆที่อยู่นั่งอยู่ตรงนี้นะก็สามารถโยกได้ครับ แล้วก็ซ้ายขวาที่ยืนอยู่สามารถโดดหรือโบกมือได้นะครับ ไม่ว่ากันหรือเอามือถือขึ้นมาถ่ายก็ทำได้หมดนะ วันนี้เอ่อคิดซะว่าเป็นวันที่เอ่อ ได้เดินห้างแล้วก็ได้มาร่วมงานเครมิลแล้วก็ มาแบบว่ามาละลายพฤติกรรมมาแบบให้ตัวเองมีความสุขสักวันหนึ่งครับผมคิดว่าบางท่านก็แบบเพิ่งเลิกงานหรือเพิ่งไปทำงานอะไรแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นเพลงนี้นะ มอบกับคนรักเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วก็สามารถโดดได้นะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหม เอาพี่น้องชาวเครมิลผมนับหนึ่งถึงสามซ้ายขวาโดดให้สูงสูง เอามา เอาหนึ่งสองหนึ่งสองสาม มึงสู้มาตลอดเพื่อนเอ๋ยมึงสู้ตลอดแต่ว่าชีวิตมันสู้กลับ มึงอยากได้ดีอย่างหวังแล้วมันก็พังทุกอย่างเฮงสวย งานก็โดนไล่ออกถูกเมียทิ้งนี้ไปไม่บอกโลกวันนี้ของมึงไม่สวยต้นตระกูลไม่รวยมันก็คงต้องสวยกันบ้างเรื่องธรรมดาสองมือสองมือมา เพื่อนเอ้ยมึงสู้ไหวไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูก็เป็นเพื่อนมึงคือเก่าเอาโดดมาวันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเขาเป็นกันจนตาย บักเสี่ยวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สองมือเซิร์งมาเซิร์งมา เอาความสวยๆ โอ้ ชีวิตไม่สุขมันก็ต้องมีเศร้า มึงไม่ปูไม่ปลาก็ต้องมีน้ำเต้าอุปสรรคมีไว้เพื่อเราขับไปมึงจะเป็นตำนานที่ก้าวขานในวง
สาบานต่อน้ำแข็งและโซดาขอให้แก้วนี้เป็นตัวแทนคำสัญญามีมึงเมื่อใดมีกูเมื่อหันแต่ตอนนี้เป็นน้ำแข็งไปน้ำเมียกูกลับมา
ขอให้แกดี มีน้ำใจ สองมือสองมือมาเพื่อนเอ้ยมึงสู้ไหวไม่ไหวไอ้เพื่อนเอ้ยขอแค่มึงบอกกูกูเหมือนเคยกูกลับเป็นเพื่อนมึงคือเก่าเอามา วันที่ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริงมึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเราเป็นกันจนตายแม้ชีวิตมันไม่เป็นเหมือนใจ ก็ไม่เป็นไรเพื่อนช่างหัวมัน มึงนั่งรอตรงนั้นเดี๋ยวกูพาไปยอมใจ วันที่ฝันยังไม่เป็นความจริง มึงอย่าเพิ่งคิดว่าไม่เหลือใคร เป็นเพื่อนกันเราเป็นกันจนตาย บักเสี่ยวเอ้ย